อ่ะ วันนี้จะสอนเพลงสาวคำ คาบสุดท้าย แล้วก็คาบหน้าจะสอบกัน ภาคภูมิวางกระเป๋าได้ยัง โอเคครับผม อากาศสดชื่น พร้อมได้ยังได้ร้องไปยัง อ่ะพร้อมกันสามสี่ อ่ะเกือบถูกทั้งหมดนะครับ รัก กับสาวคำเอ่ยถูกต้องหมดเลยอันนี้ท่อนที่หนึ่งถูกต้องหมดเลย ท่อนที่สองปรบมือก่อนหนึ่งจังหวะใช่ไหม เพราะว่าห้องนี้ไม่มีคำร้องเลย ปรบมือก่อนค่อยไปดอกคำมันยิ่งแพงที่เราผิดเมื่อกี้ก็คือ ชมพูเสร็จ เราต้องร้องต่อกันเลยเพราะว่าห้องนี้มันมี มีคำอยู่ อ่ามันไม่เหมือนห้องนี้นะ จะห่มสีชมพูเจ้าก็มีผัวแล้วจะแต่งไปให้ใครดูอ่ะจะแต่งจังหวะตก เพราะฉะนั้นไปคำว่าไปอยู่ตัวสุดท้ายของห้องที่เอ้ยตัวสุดท้ายของห้อง ก็คือตัวที่สี่ ก็คือจังหวะตกเหมือนกันเพราะฉะนั้นลองให้มันพร้อมกันกับจังหวะปรบมือนะครับ ผัวแล้วจะแต่งไปให้ใครดูเอาแบบนี้นะมาต่อเนื่องกัน ดอกคำมันยิ่งแทงพร้อมกันสามสี่ คำมันยิ่งแทงสาวน้อยจะห่มสีชมพู ดอกคำมันยิ่งแทงสาวน้อยจะห่มสีชมพูต่อเนื่องเจ้าก็มีผัวแล้วจะแต่งไปให้ใครดูหยุดแต่งไปรอชู เขาก็รู้อยู่เต็มใจเจ้าก็มีอ่ะ เขียนว่าอะไร ท่อนอะไร แสดงว่าร้องกี่รอบสองรอบอ่าอันนี้มันไม่มีกำกับก็ร้องรอบเดียวไปเลย อันนี้ร้องสองรอบนะครับ เอาไหมเจ้าก็มีผลแล้วพร้อมกันสามสี่ ไปให้ใครดูหยุด อยู่เต็มใจเจ้าก็มีผัวแล้วจะแต่งไปให้ใครดูยุดแต่งไปหลอกชู เขาก็รู้อยู่เต็มใจ อ่ะ เก่งมาก ทีนี้เอาใหม่ตั้งแต่แรกเลย ท่อนที่หนึ่ง ถึงท่อนที่สามแล้วก็มากลับต้นท่อนที่สามใหม่ อ่ะสามสี่ โอเค อ่า คุณอ่ะไปไปเลื่อนลงให้คุณหน่อย มันจะมีอีกสามท่อนข้างล่าง ในการสอบครูให้ดูเนื้อร้องได้นะ ให้เห็น โอเค thank you อ่ะ เหมือนกันเลย เที่ยวกลับท่อนที่หนึ่งก็ร้องทำนองเดียวกัน รักเจ้าสาวคำเอ่ยนุ่งเขียวห่มเขียวอ่าเมื่อกี้ผมแดง ทีนี้เปลี่ยนเป็นผมเขียวนะครับ ท่อนที่สองก็ร้องเหมือนกันกับท่อนที่สองอันเมื่อกี้อันนี้กับต้น หยุดเดินไป คนเดียวที่สะพานหยุดนายไกล เดินไป คนเดียวที่สะพานนายไกลจุดสังเกตก็คือตรงนี้ มันจะร้องไม่เหมือนกันนะครับ สองบรรทัดนี้ มันจะมีอยู่ตรงนี้ก่อน ที่สะพานหยุดนายไกลต่างกันกับอันนี้ ที่สะพานนายไกล ต่างกันไหม อ่ะ พร้อมกัน หนึ่งสองพร้อมกันสามสี่ รักเจ้าสาวคำเอ่ยลงไปด้วยนุ่งเขียวห่มเขียวเอ้ยรักเจ้าสาวคำเอ้ยนุ่งเขียวห่มเขียวต่อเนื่องหยุดเดินไป คนเดียวที่สะพานหยุดนายไกล เดินไปคนเดียวที่สะพานนายไกล อ่ะ แค่นี้ก่อน ตรงนี้นะระวังผิดนะ ถ้าครูหักคะแนนครูก็จะหักตรงนี้ จะดูว่าหยุดไหมแล้วก็ตรงนี้ สองจุดใหญ่ๆ เอาไหมหนึ่งสองพร้อมกันสามสี่ รักเจ้าสาวคำเอ่ยนุ่งเขียวห่มเขียวเอ้ยรักเจ้าสาวคำเอ่ยนุ่งเขียวห่มเขียว เดินไปคนเดียวที สะพานนายไก่ เดินไปคนเดียวที่สะพานนายไก่โอเคแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อไปสุดท้ายท่อนที่สามเหมือนกันเลยก็คือมีกลับต้นด้วย เพราะฉะนั้นร้องสองรอบนะครับ ปรบมือก่อนหนึ่งจังหวะค่อยจะไป สามสี่ จะไป ทางนี้หรือจะไป ทางไหน นึกรักอยากได้ รักเจ้าสาวคำเอ่ยจะไป ทางนี้หรือจะไป ทางไหน นึกรักอยากได้ รักเจ้าสาวคำเอ่ยอ่ะ จะแตกต่างกันกับท่อนที่สามเที่ยวแรก ก็คือตรงนี้มันจะมี ห้องว่างก่อนปรบมือก่อนหนึ่งจังหวะค่อยจะไปแล้วก็มีห้องว่างอีก หนึ่งจังหวะปรบมืออีกหนึ่งครั้งค่อยทางนี้ หรือจะไปหยุดอีกหนึ่งครั้ง ทางไหน แล้วก็มาหยุดอีกนึกรักอยากได้อยากตกได้ยก แล้วก็รักเจ้าสาวคำเอ่ยปกติธรรมดาเอาอีกหนึ่งรอบ สามสี่ จะไป ทางนี้หรือจะไป ทางไหน นึกรักอยากได้ รักเจ้าสาวคำเอ่ยจะไป ทางนี้หรือจะไป ทางไหน นึกรักอยากได้ รักเจ้าสาวคำเอ่ยเอาทีนี้ รวมกันหมดเลย มา สามสี่ เอาใหม่สามสี่รัก อ่ะ จะเอาเนื้อร้องมาทุกคนไหม ไปทำให้ตัวมันเล็กๆหน่อย มันสัมผัสได้นะทำอย่างนี้ ตรงที่สัมผัสอ่ะ สัมผัสบนโน้ตบุ๊กอ่ะ มันจะมีจุดสัมผัสอยู่บนโน้ตบุ๊กเลย เออเรียงๆอ่ะ อ่ะใครทำเป็น ใครใครทำเป็นไปทำหน่อย ครับเข้าห้องมานั่งแบบนี้เลย นั่งตรงนี้เลย อ่ะ ทั้งหมดเลยมาพร้อมกัน สามสี่ ถ้าจะร้องต่อกันนะ ก็คือมันต่อกันเลย เจ้าเขาก็รู้อยู่เต็มใจแล้วก็ไปเลย อ้าวนะ เขาก็รู้อยู่เต็มใจรักเจ้าสาวต่อเนื่องกันเลย เอามาตั้งแต่แรก จะได้จำให้ได้จะได้สอบได้คะแนนเยอะๆสามสี่ อ้าวมา สามสี่ โอเคปรบมือให้เพื่อนหน่อย โอ้ยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ ถ้าร้องถ้าร้องอย่างนี้ได้ประมาณสิบแปดคะแนน อ้าวขอตัวแทนอีกกลุ่มละหนึ่งคน ตัวแทนอีกกลุ่มละหนึ่งคน อ้าวให้ภายในกลุ่มโหวตว่าจะเอาใคร ไม่เอาให้ดูเฉย เอาแม็กเอาแม็กออก อ่ะ มีเนื้อร้องไหม ติงมีเนื้อร้องไหมติง พร้อมยัง มีมีเนื้อร้องใช่ไหมกลุ่มสอง กลุ่มสองมีเนื้อร้องใช่ไหม เอามาดูไว้นะ เดี๋ยวบอกก่อนเลยว่าครูจะให้เลือกหัวหน้ากลุ่มกลุ่มละหนึ่งคน หัวหน้ากลุ่มกลุ่มละหนึ่งคนนะ ให้เลือกจากอ่ะให้เลือกหัวหน้ากลุ่มจากหนึ่ง ร้องแข็งที่สุดร้องแข็งคือยังไงแบบ จำเนื้อแม่น จังหวะถูกต้องคนที่น่าจะร้องดีที่สุดในกลุ่มอ่ะเออ เหรอ เหรอ อ่ะ พร้อมยัง ฟังเพื่อนนะ สามสี่ โอ้ถ้าพวกนี้อยู่กลุ่มเดียวกันกูให้เต็มเลยนะ ถ้าถ้าร้องอย่างนี้อ่ะ แบบจังหวะถูกหมดเลยเอามือให้เพื่อนหน่อย